ยัง
เห็ดตะไคร้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ย
โอ้ยสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ้
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดปาด
ย ปาด
อู้พี่ครับ
ปาด
ดอกบานกับบานงามครับทองมันขาวๆเลย อืม
โอ้
อุ้ย ปาดมึงนี่
ปาด
อุ้ย
งามคักเนาะ
มันจะดอกใหญ่ๆครับ เม็ดหน่อยยังมีอีกบ้าง
เอ้ย
อืม
เต็มไม้เต็มมือเลย
นี่มากเอาอีหมองนี่ได้บ้าง
ว่านเห็นครับผม
นี่ครับ หมองเอาหมู่ว่านนะครับนี่ตรงนี้ ปาดขาเป็นขาดอกเป็นดอกได้ป่ะนี่ อืม
ปาด
อุ้ย อุ้ย เห็ดปวกตาบครับนี่ โอ
โอ้้ย
ย
เฮ็ดหยังล่ะบ่าว
หน่อไม้ว่าจะเอาหน่อไม้ไปแกงมาแรง
เอา
นี่โอ้ยพี่หน่อบางอย่างเลยครับพี่
นอนหยังวาวนี่
หน่อไม้เพชรใหญ่บ้านเฮาเนี่ย
แม่นบ่
เมน
ปะเอาเห็ดก่อนเนาะ
เมนครับผม สองบาทสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้สองบาทพาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม
แม่นครับสองบ่าวกลับมาหาเห็ดไข่แถวลำพูนคือเก่าเนาะบ่าวเนาะ
เมนครับผม
ครับ
ดอยเก่าดอยเดิมนี่สองบาทเคยมากครับผม
ครับ
เขามามาพอดหน่อไม้หน่อบักใหญ่เลยครับ
โอ้ยสอนหน่อไม้ครับผม
ตรงนี้ อู้หน่อปุ่นยังหน่อใหญ่พุ่นพุ่น
หน่อไม้ไผ่อิหยังก็เขาเอิ้น
อืม ทำไมอย่างเนาะเอ่อที่เขาจะปลูกอยู่บ้านเท่าไหร่ไหม
เฮาปลูกอยู่เนาะ
เมนปลูกอยู่
ครับผมโอ้จำชื่อบ่ได้ครับผมหน่อบักใหญ่หนึ่ง
เมน
ปาดปะไปรุ่นเก็บเห็ดกับสองบ่าวครับผม
ไปครับ
โอ้ เสร็จโจรครับ ดอกแรกแหกมันครับผม
ตะไคร่ขาวครับ
สองดอกงามๆครับผม หอมๆเลยเนาะ
นี่ไง โอ้ยบานงามๆเลยครับนี่ โอ้ยมีจูมพร้อมบ้าง
โอ้ผม อืม
กำลังงะๆเนาะ ปาด ดอกงามๆใหญ่ๆเลยครับนี่
พุ่นพุ่นเบา
พุ่น
ขาวขาว มาห้ามสองบาวมากครับผม
มันนี่แดงความผิดเลยเนาะ
แม่นครับ
ดอกกำลังบานดีมาเลยนะครับพี่น้อง
ได้อยู่ครับผม อีกแล้วครับผม ได้อยู่
ปาด
เอา
พี่ดอกงามเลย
ให้ปวกขาสั่น
ให้ปวกตาบตัวนี้ ผมว่างกระดาษร้ายนะครับผม โอ้ยดอกงามเนาะ นะครับ
ไปปิ่งเนาะ
เมียน
ที่สองครับผม
ผมว่านี่พอแต่ดอกใหญ่ๆครับ
งามเลยครับผม
เกิดอยู่ใต้หินดีครับ
ที่พวกกาบครับผม
พออีกแล้วครับ ขาเพิ่นสิบ่ยาวเนาะ
เอ้าเจ้าเห็นเอ้า
ปาด โอ้ย เห็ดปวกตาบครับนี่ โอ
โอ้้ย
ย
หลายคักหลายแน่ครับนี่
ปาดมันเนี่ยครับเต็มตาเท่ๆพุ่น
โอ้โห้
โอ ย
สดโซ่ครับผมแน่มากบึกกึ่งได้ครับผมพี่บ้า
สองดอกครับ
สองดอก
โอ้ตัวนี้บ่ได้ครับ ตัวนี้กำลังบานไหม อืม สองขาวๆเลยครับ
นี่ปลาจุ่มนี่
เอา โอ้สูนเพิ่นแล้วต้องเอาครับนี่
ผมว่านี้เห็นครับผม
นี่ครับ
โอ้
มองเอาหมู่บ้านนะครับนี่นี่
ดอกไง
ก็นั่งนี่ใหม่ๆครับ
ปาด
นี่ครับ
โอ้ย
โอ้ยหมู่บ้านยังมาบ่เห็นครับนี่
พี่ว่าดอกนึง
ไหน อืม โอ้ย โอ้โอ้ยได้บ่ได้บ่
เป็นตาหน่อยนะครับผม
อืมสองหนึ่งบ่
สองดอกเนาะ
อย่างก็มาเกิดน้ำหินจังซี่ล่ะบัด
ได้ละ
นี่มาเก่าอีหมองนี่ได้บ้างนี่ อุ้ย
งามคักเนาะ
มันจะดอกใหญ่ๆครับ เม็ดหน่อยยังมีอีกบ้าง
ได้อีกแล้วนะพี่ใจ
มามาที่ครับ
นำบาวต้นไปเลยครับผม
เป็นออกยายไปเลยครับ สัญญาผู้ดอกที่ดีแทนเนาะ
แม่นครับ
เป็นตะหลายแห้ง ได้บนนอนอยู่บ้าง
ไหนค่อยๆ
ไปปิ่งครับ
ที่บ้านยังมีอีกอยู่
ไหน ฝากข้างงานเลยครับ
ใช่ล่ะ
โอ้พี่พี่
พุ่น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 
กี่ดอก
พุ่นพุ่นว่า
ไหน อุ้ย ดอกบางใหญ่เลยครับ ปาดขาเป็นขาดอกเป็นดอกได้ป่ะเนี่ย ดอกนึง
หอมครับหอมแน่ครับ
หอม
จะดอกป่ะ
นี่มีอีกดอกนึงป่ะ
ไป
ข้างกระตา โอ้ยตัวหอมนี่
หินหลายหลายครับผม
ผมนี่เน่าถึงไรเนี่ย ผมว่ากูเลยเน่าของนี่เนาะนี่ไง
ใช่ป่ะ
เน่าฝุ่นก็เน่าฝุ่นก็เน่า ได้ไม่อีกดอกนึง
รอบหน้าเขาสิได้หัวดานเพิ่นออกแถวใด
แม่น ห้องยางมาท่านทัวร์น้ำนี่
แม่นครับ
อุ้ยขา เอาไปแต่ปิ่งไปกินบ้านเขา อืมมันเนี่ยคือเน่า อืม เอาแต่ปิ่งไปกินบ้านครับ อันนี้ได้เยอะ
ไปอยู่ครับผม
ดอกนี้แข็งดีครับ
พูดขาวขาวๆจุนๆอยู่
คุณ
เห็นอยู่
ปลาดอกบางงามเลยครับ ปิ่งดอกเดียวตำปนกับอิ่มนี่
แม่นครับ
ดอกไงแห้ง
อ๋อผมนี่เกือบเศร้าครับผม
เมนครับ โอ้ยพี่ ครับพี่ครับงามเนาะ
นี่ครับ
ครับผม
พี่เดี๋ยวได้ปะ
ไหน
นี่
บ่ได้เปล่า
ไม่ได้ครับผม
อุ้ย ครับจูงพี่อีก พี่อีกบาท
นี่ครับผม
โอ้มันไม่พอจูง อุ
คร้ับ
ย ตัวนี้เอาไปได้ครับ
เจอเห็นไหม
โอ้พี่เต็มเลยไม่ได้น้อยเพื่อน
นี่ครับพี่
มากันทั้งพี่อีกป่ะ
เอาแห้งครับผม
นี่ละออกดีแท้แน่นอนครับบ้านนี้
ได้ยิน
ตัวนี้บ่ได้ มา
ดีบ่
พี่เลย ผมเดียวกันนะครับเป็นแต่เพิ่นออกย้ายครับ อืม
นี่เป็นไงวะ
ผมนี่เห็นซ้ำนี่ละ โอ้ย
ยังมีอีกอยู่ป่ะสองดอก
ไหน
ยื่นข้าง
แต่ละดอกมีแต่ดอกแบบบิ๊กๆเลยครับ
เดี๋ยวบ้าเขาเก็บ
อย่าง
<laughs> เดี๋ยวโฆษณามันจะเข้า นี่ครับผม ดอกบานดอกจุ่มครับผม
นี่ครับผม
ดอกบานเจ้าเป็นยังเบา
เอาไปย่างครับผมผู้ใดสนใจเห็ดย่างหรือว่าลวกก็ได้ครับผม
เมียนครับผม
ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจครับผมเห็ดตะไคร่ย่างเห็ดตะไคร่ลวกครับ
ครับโทรมา
ดอกจุ่มดอกบาน
เบอร์ศูนย์เก้าห้าห้าหนึ่งสองหกสองห้าสี่ครับผม
แมนครับผม
เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นำครับผมหรือว่ามีไลน์เป็นทางการ
แมนครับ
Official ของสองบาวเนาะ
แมนครับผม
ครับสิขึ้นไว้ใต้คลิปเลยครับผม
แมนครับนี่ครับเอาไปปิ้งย่างๆหอมๆครับผม
แม่นครับ
หรือว่าสิเอาแบบย่างทั้งสองมาไปก็ได้ครับผม
ครับ โอเคหอมหอมเลยครับผม
แมนครับ เฮ้ย
ดอกไงเนาะ
แม่น ใครอยู่ข่อยว่าเหยียบเอานี่ใครอยู่เตะซื้อครับ
นี่อีกบ่นั่น
ใส่เอาอุ้ย ขวัญเอาเอาสี่ขืนแน่นอนเบ้านี่
แม่นครับผม
นั่น
นั่น ที่
ได้บ่ดอกนี่
ได้
โอ้ยทองคนนี้ละเบ้า
ไปปิ้ง ปิ้งตำเจียว
โอ้ยแต่กลับบ้านเฮาแน่นี่
แม่นครับนั่นได้ป่ะของ
ได้บ่
แม่น
เห็ดขาวดีนี่ อืม
จักดอกละบ้ามัน
แต่เห็ดปวกเต่าได้สามสี่ดอกเลยดิ
ตัวเก่าก็มีเนาะเอาไว้ปน
แม่นตัวเก่าเป็นโลแล้วไว้ในตู้ครับ ไหนเนาะ
ได้อยู่
ดอกแข็งดีครับ โอ้เม็ดหน่อยๆไหม
หลายดอกแห้งครับผม
เมียนบานมิตรบานงามๆครับ
แม่นครับผม
ปลูกไฟกันนี่เปล่า
แม่นบ่
แม่นเห็ดปลูกไฟ
ติดไฟทางเหนือ
แม่นคือจังบ้านเฮานะ อืม
ได้สิเป็นโล่แล้วครับผม
แม่น
พูดถ้ามันก็มีอีกครับผม
นั่นเดี๋ยวบ้านดอกนึง
เฮ้ย
เอาเท่านี้ก่อนยังไปดุ้ม เห็นบ่เป็นหน่อยขึ้นมาเรื่อยๆครับ
จักดอก
สอง อืม ดีล่ะ
เจะเห็นอีกอยู่
ฮะ
พี่
พูนทางไก่พูนที่พูน
พี่เอาทำอีกก่อนเขาเห็นหลายอยู่ เห็นทั้งที่
ดอกบานนี่กันบ่
แมน บานครับกลุ่ม มานำเบามากครับผม
ผมว่านมากใจจูงเมื่อแทนเนาะ
แมนครับ
แต่มือนี้บานก็อยู่ครับบานงาม ไหน ใส่ดัก
ขอบคุณครับ
จูงเหมือนกันตัวนี้
นี่นี่นี่ ไต่กันนี่
ไหน
พุ่นพุ่นพุ่น
เอาสองดอกก็แล้วเปล่าที่ดอกนึง
เดี๋ยวพี่ก่อน
มันมีสิ่งมันไปเลยอยู่ตรงนี้ กี่บ้า
ไหน โอ้
โอ้ย
ไม่เหลือปีครับผม
โอ้ยเดินนั่นนั่นลงมาผีแล้ว
นี่นี่
อู้เสียวตรงไหนละบ้างนี่
ค่อยๆค่อยๆงัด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 ทั้งใส่
อู้ยบ่ได้
ใส่ปลาที่ยืดนั่นละ อืม
อืม กี่ดอกนึง
ไหน โอ้
ต้มคู่ดอกให้กระเด็น
เอ
อื้
ย
ม
เต็มไม้เต็มมือเลยครับผม
จะมาโปรดจำพูดเธอมึง เดี๋ยวไปเอาตาก่อน
ยัง
เห็ดตะไคร้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ย
อุ้ยสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ้
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดปาด
ย ปาด
อู้พี่ครับพูนอยู่เป็นกอได้เปล่า
เอาจังไหนก่อนหรือเปล่า
พี่มาพี่ก้อนมาพี่ก้อน
โอ้ยพี่ครับผม
อุ้ย
พี่
อุ้ย
นั่นขาวๆนะ พี่
แม่นเวิร์ดครับ
โอ
อุ้
ย้
ย อลังการที่สุดครับผม
พูด คุณขาวๆ คุณ
โพนี่เป็นเศร้าครับผม
คุณ ขาวๆเลยครับผม
ปาดเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ ย
ปาดจุ่มนี่หาว
ห้าดอก
หกดอก โอ้มีแต่จุ่มเลยครับ
อยู่หนาพุ่มเปล่าเนาะ
นี่ครับ
นี่ครับ
อ้า
ปาด โหดแห้ง ผมนี่โหดแห้ง อืม
คุณเอาคุณคุณมามา
อืม ตั้งใจตั้งใจ
คุณมามาเก็บกันเลยครับผม
นี่ครับมึง ปาด
ปาด
ดอกบานกับบานงามครับทองมันขาวๆเลย
อืม อุ้ย
อุ้ย สุดยอดแห้ง มาเห็นมาเพิ่มดีบ้าง ฝนตกเนาะแดดออกมาหมายที่บ้าง
โอ้ยไปเลย
บ่ได้บ้างดอกนี่
พี่เด้ อันนี้ดอกจูมป่ะ
แม่หมอกจุ่มก็มี
นี่ลองดู ได้อยู่มั้ง
ได้ แข็ง อืม
โอเค
ทาง
โอ้
โอ้ย
ย งามอยู่ครับผม ทองดำก็บ่เป็นหยังครับ แห้งดำแห้งหอมเนาะ
สอง เมียนะครับ อืม เอา อุ้ย
โอ้ ปาด
ปาดมึงนี่ เปิดผ้าม่านกั้งออกเต็มเลยครับ
โอ้ย
นี่ จูมเพื่อน
ป๊าด
อืม
โหดโพอีดีครับผม
ยังอีกยังอีก โอ้โหนี่ ห้องนี้ ได้เบิร์ดครับนี่
อีกวะ
ห้องนี้พ่อแล้วครับห้องนี้เศร้าพ่อแล้วเศร้าดอกแล้ว
หล่นกระตาเลยครับผม
จนพูนครับ ครับ ดอกนี้ โอ้ยดอกนี้ อืม ดูว่า
หอมขีดอยู่ครับผม
ได้ไหม หอมครับดอยเลยครับ ได้บน
ได้ สรุปยอดได้ยอดมันครับผม
หมาอยู่ครับผมมันนี่
ครับ
อุ้ยทั้งดอกจูมดอกบานเนาะนี่
แม่น
ดอกจุ่มๆกระไรครับผม
บุคคลขึ้นมาครับผมเพราะว่าย่านดอกมันหักมันแตกเนาะ
เมนครับ เมนครับผม
ครับดอกมันแห้ง พลอยอยู่ครับผม
เมนครับถ้าเป็นคนอยู่บ้านเธอเดียวครับผม
ครับ
อุ้ย
มื่อนี้แดด คักแดดแน่ครับผม
หน้าแดงไป
<laughs>
เมื่อยนะบ่เท่าไรได้พี่น้องเมื่อยแดดครับผม
ครับผม
อุ้ยแดดร้อนแห้ง
แล้วก็ย่างน้ำหินพร้อมเนาะ
เมนครับผม
เอาถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเห็ดตะไคร้บานครับผมแล้วก็ตะไคร้จุ่มครับผม
เมน เมนครับผม
แล้วก็ดอกบานย่างเนาะ
เมนครับ
ติดต่อสองบามาได้ครับผมศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับผม
ครับผมศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับผม
มือนี้สามารถแอดไลน์ได้น้ำครับผม
เมนครับผม
แล้วก็สองบาวสิขึ้นไลน์ Official เป็นไลน์ทางการของสองบาวครับผมอีก
เมนครับ
ช่องทางหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับอ่ะ
นี่ครับดอกเห็ดเท่าอุ้ย
ติดต่อมาได้ครับผม
เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจะพอกันรอบบ่ายครับผมว่าสองบาวสิพาขึ้นดอยใดเนาะแต่ว่าคาดว่าสิขึ้น
เมนครับผม เมนครับ เมน
ไปดอยเก่าเนาะ
หมองเกางามบ่ทันสุดไกลไปแต่ไกลเติบครับผม
ครับผมอ่ะฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินทางกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับสองบาวครับผม
นี่นะครับ เมนครับผมสองบ่าวก็ได้เข้าป่าหาเห็ดงามๆหอมๆอย่างปิ่งตำปนครับผม
แม่นครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ไปครับผม
มันหมานครับผม